มาดับมาดับ
ตัวอะไรคะตัวอะไรบอกแม่ก่อน
มาดับป้อนน้ำพวกเราไป
ป้อนยังไงล่ะลูกมันไม่กินแล้วแม่วางไว้ให้มันได้ไหมคะ แม่วางไว้นะ วางไว้ให้มันนะคะ
แม่ก็กลัวลูก
ไม่ได้กลัว แก่แล้ว
มาดับน้องเราเดี๋ยว
พี่แคร์กลัว พี่แคร์กลัวเหรอ
จะขอพี่แคร์
มา ค่ะพี่แคร์
ขอพี่แคร์
พี่แคร์กลัว
น้องดาดูอะไรลูก
มี ตัวเดียวนะ
เรื่องสั่นเลย
น้องดาว
มาแม่อุ้มมา
นี่มีตัวใหญ่เลย ข้างนี้ด้วยนะ
ตัวนี้ด้วยนะ ตัวอะไรคะ
และที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขางามซึ่งที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขา
มีกี่ตัว
ก็ได้มีการแสดงของควายไทยแสนรู้ที่มีชื่อว่าเจ้ามังกรและเจ้าสำลีค่ะ ค่ะตรงนั้นก็
น้องเราเหมือนกันเลยที่น้องเรากินกล้วย แล้ว ยังไง
ลง